ชื่อเบคแฮมเหรอเว้ย หนักเท่าไหร่ตอนนี้ถามจริงหนักเท่าไหร่
แปดสิบ
ไม่หำอ่ะ เอาเพลงงานผลงานเพลง
ทหารพิการ
ทหารพิการรักพร้อมหรือยัง เสียงปรบมือเป็นกำลังใจสักครั้งครับ หายากที่เด็กรุ่นนี้จะร้องเพลงเก่าๆนี่ของมนต์รักขวัญภูไทย แต่คุณพ่อสอนเพชรนำมาขับร้องอีกทีหนึ่งต้นฉบับเป็นของมนต์รักขวัญภูไทยนะครับ
ฉันเองต้องถูกยาเธอกีดกัน
ขอบคุณเสียงปรบมือด้วย
เพราะตัวฉันมันพิการอย่างนี้ ไปรบกลับมาแขนขาไม่ดี เพราะเป็นหน้าที่ชาติชายอย่างฉัน แล้วเธอต้องกลับพบความอับอาย ฉันมีร่างกายไม่เหมือนก่อนนั้น เธอเหมือนนางฟ้าสวยผ่องพรรณ เป็นนางพยาบาลที่งามทั้งกายและใจ ฉีดยาให้ฉันตายไปเถิดหมอ นี่เป็นคำขอร้องของคนไข้ แม้เราจะเคยรักกันเพียงใด ฉันก็คงไม่ ให้ความสุขสม ขอเธอจงปล่อยฉันไว้ห่างตา เห็นเธอยิ่งพาหัวใจปืนคม ฉันนี้อยู่ไปเปลืองน้ำเปลืองลม ใจเราระบมเกินกว่าจะพยาบา
เสียงปรบมือเป็นกำลังใจสักครั้งครับแหม
ลครับ
รับพวงมาลัยจากพี่สาวนะครับใช่พี่สาวไหม แม่เอาชิบหายแล้วกู พูดผิดขออภัยด้วยครับผมพูดผิดนะฮะเออเอามาอะไรไปเช็คนะ ครับผม
อ่านักร้องท่านต่อไปนะครับ
อ่ะ เด็กหญิงทิติ